วิเคราะห์และเปรียบเทียบศักยภาพของนักมวยสองคน คือ อาลีฟ สอเดชพันธ์ และรอมฎาน ออนดัช ซึ่งมีกำหนดขึ้นชกในศึก ONE Fight Night สามสิบแปด ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ชนะในไฟต์นี้จะได้สิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นสตรอเวท กับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย มวยไทยยิม การวิเคราะห์นี้อ้างอิงจากข้อมูลสถิติ ฟอร์มการชก ความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ และไม่ได้นำราคาต่อรองมาเป็นปัจจัยในการพิจารณา ข้อมูลนักมวย อาลิฟ สอเดชพันธ์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติ ไทยมาเลเซีย ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร สถิติใน ONE แปด ชนะ สอง แพ้ รวม สิบ ไฟต์ อัตราการน็อกเอาท์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ จาก แปด ไฟต์ที่ชนะ การชกไฟต์ล่าสุด เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชนะคะแนน ระยะห่างจากไฟต์ล่าสุดประมาณ หก เดือน ข้อมูลนักมวย รอมฎาน ออนดาช อายุ สิบเก้า ปี สัญชาติเลบานอน ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร สถิติใน ONE สี่ ชนะ ศูนย์ แพ้ รวม สี่ ไฟต์ อัตราการน็อกเอาท์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง จาก สี่ ไฟต์ที่ชนะ การชกไฟต์ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชนะน็อก ระยะห่างจากไฟต์ล่าสุดประมาณ ห้า เดือน การวิเคราะห์เชิงลึก จุดแข็งและจุดอ่อน อาลีฟ ซอเดชพันธ์ มวยเทคนิคและช่วงชกที่ได้เปรียบ อาลีฟ สอเดชพันธ์มีจุดแข็งที่โดดเด่นคือความได้เปรียบทางกายภาพ ด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ทำให้เขามีช่วงชกที่ยาวกว่าคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ในรุ่นสตรอเวท รวมถึงรามาดาน อย่างชัดเจน เขาสามารถใช้ประโยชน์จากหมัดแยบและลูกถีบ เพื่อควบคุมระยะการชก และทำคะแนนจากวงนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ประสบการณ์บนเวที ONE Championship ที่มากกว่า สิบ ไฟต์ทำให้เขาคุ้นเคยกับความกดดันในระดับสูงเป็นอย่างดี อาลีฟเป็นนักมวยที่มีความหลากหลายทางเทคนิค สามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การชกได้ตามสถานการณ์ อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนที่น่ากังวลของเขาคือ การป้องกันบริเวณลำตัว ซึ่งเคยแสดงอาการให้เห็นเมื่อถูกโจมตีหนักๆ และบางครั้งเขามีแนวโน้มที่จะเปิดรับอาวุธของคู่ต่อสู้มากจนเกินไป รามาดานออนดาช นักชกดาวรุ่งพุ่งแรง ที่มาพร้อมกับสถิติไร้พ่ายใน ONE Championship จุดแข็งที่อันตรายที่สุดของเขาคือ พลังหมัดที่หนักหน่วง โดยเฉพาะหมัดฮุกซ้ายที่สามารถปิดเกมได้ทุกเมื่อ เขาเป็นมวยสไตล์เดินหน้าบุก กล้าได้กล้าเสีย และมีหัวใจนักชกที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ความแข็งแกร่งและความทนทานของเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตาม รอมฎานมีข้อเสียเปรียบด้านรูปร่างที่ชัดเจน เมื่อเทียบกับอาลิฟทำให้เขาต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อเข้าประชิดตัว และลดระยะการโจมตีของคู่ชก นอกจากนี้ประสบการณ์บนเวทีใหญ่ที่น้อยกว่า อาจส่งผลต่อการรับมือกับสถานการณ์ที่กดดัน และอย่างเช่นเดียวกับอาลีฟ เขายังมีช่องโหว่ในการป้องกัน ที่อาจถูกนักชกที่มีเทคนิคดีใช้โจมตีได้
รูปเกมที่คาดการณ์และปัจจัยชี้ขาดการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นการวัดกันระหว่างมวยเทคนิคของอาลีฟ และมวยพลังของรามาดาน คาดว่ารูปเกมจะเป็นไปในลักษณะที่อาลีฟ พยายามใช้ความยาวของตนเองควบคุมเกมจากวงนอก คอยดักออกอาวุธ และเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ ในขณะที่รามาดานจะเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาอย่างดุดัน พยายามตัดเวทีให้แคบลงเพื่อหาจังหวะปล่อยหมัดเด็ดของเขา ปัจจัยชี้ขาดของไฟต์นี้จะอยู่ที่ว่าใครสามารถคุมเกม ให้เป็นไปตามสไตล์ของตัวเองได้มากกว่ากัน หากอาลีฟสามารถรักษาระยะ และป้องกันการเข้าทำของรามาดานได้ เขาก็มีโอกาสสูงที่จะชนะคะแนนไปได้ แต่หากรามาดานสามารถฝ่าด่านเข้ามาถึงตัว และโจมตีลำตัวซึ่งเป็นจุดอ่อนของอาลีฟได้สำเร็จ เขาก็มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายอย่างหนัก และอาจจบเกมด้วยการน็อกเอาท์ สี่ การประเมินโอกาสชนะจากการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ทั้งด้านกายภาพ ประสบการณ์ ฟอร์มล่าสุด ทักษะการโจมตีและป้องกัน โดยไม่พิจารณาจากราคาต่อรอง สามารถประเมินเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะได้ดังนี้ อาลีฟ สอเดชพันธ์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รามาดานออนดาช สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุป แม้ว่าอาลีฟจะมีความได้เปรียบเล็กน้อยในด้านประสบการณ์และรูปร่าง แต่ไฟต์นี้ยังคงเป็นการต่อสู้ที่สูสีและคาดเดาได้ยาก พลังหมัดของรามาดานคือตัวแปรสำคัญที่สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทุกวินาที ถือเป็นไฟต์ที่แฟนหมัดมวยไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง